จู๊ด เบลลิ่งแฮม ชายที่นับสถิติตอนนี้คือนักเตะที่ดีที่สุดในโลก นับตั้งแต่เจ้าตัวปฏิเสธเป๊ปที่โทรไปชักชวนให้มายันถิ่นเอติฮัด เด็กหนุ่มที่เป็นคนโปรดของเจเก้นคล็อป ปัจจุบันเขาได้ย้ายไปเป็นเด็กหนุ่มฟอร์มบ้าบิ่นไร้เยื่อใยที่ถิ่นเบอร์นาบิวเรอัลมาดริดนั่นเอง หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านปอนด์กับการลงทุนที่คุ้มค่าของเรอัลมาดริดมันเหมือนกับการซื้อโรลส์รอยซ์ที่ราคาแพงแต่คุ้มค่าคุ้มราคาจ่ายจบที่จู๊ดคนเดียว เบนเซม่าย้ายออก โมดริชเริ่มแก่ตัวขึ้น แต่เพียงจู๊ดย้ายเข้ามานับตั้งแต่ลงสนามนัดแรกก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรเลย แม้แต่นิดกองเชียร์เรอัลมาดริดต่างมีความสุขไม่มีความทุกข์มีแต่รอยยิ้มไม่กังวลในตัวนักเตะวัย ยี่สิบ คนนี้เลยแม้แต่น้อย จู๊ด เบลลิ่งแฮมได้ตอบกลับมาด้วยทุกอย่างด้วยผลงานว่าเขาเป็นนักเตะที่เก่งจริง สิบ นัด สิบ ประตูกับเรอัลมาดริดที่ถือเป็นการเปิดตัวที่สวยหรูจุดเด่นของเขามันมีเยอะมากมายแทบหาข้อเสียไม่เจอเรอัลมาดริดไม่ว่าจะเจอเกมที่ยากขนาดไหนไม่ว่าจะเจอเกมที่สกอร์ท้าทายท้ายเกมกำลังจะแย่แต่จู๊ดกลับทำลายกำแพงเหล่านั้นราวกับว่ามีเขาแล้วจะไม่แพ้หัวใจแดนกลางของเรอัลมาดริดไม่พอลามมาเป็นกองกลางตัวสำคัญของทีมชาติอังกฤษที่ขาดไม่ได้แม้แต่น้อยผลงานนักเตะคนอื่นอาจจะกระท่อนกระแท่นแต่ผลงานเขากลับพุ่งขึ้นเรื่อยๆมีความกระหายกระเฮี้ยนกระหือรือในชัยชนะการเลี้ยงบอลการจ่ายบอลการยิงที่มันเหนือจินตนาการกับวัยเพียงแค่ ยี่สิบ ปีแฟนๆทีมชาติอังกฤษคงปลื้มปิ่มไม่น้อยกับจู๊ดเบลลิ่งแฮมเขาไม่สนคำพูดคนแม้แต่น้อยเขาทำทุกๆจังหวะให้มันดีงามเขาทำให้ทุกๆพื้นที่ของทีมชาติหรือสโมสรนั้นเล่นง่ายเขาทำให้โค้ชอย่างเจเก้นคล็อปเฝ้าตามองดูสถานการณ์เขาทำให้เป๊ปต้องโทรเกลี้ยกล่อมถือว่าเขาเป็นนักเตะที่มหัศจรรย์จริงๆด้วยสถิติหลายๆอย่างทั้งในทีมชาติทั้งในสโมสรตอนนี้เขาได้กลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกไปแล้วบางทีเขาอาจจะคว้าบัลลงดอร์ก็ได้ในเพียงอีกไม่กี่ปีด้วยผลงานระดับมาสเตอร์ขนาดนี้ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ